สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปเลยค่ะมื้อวานยากหลายบรรยากาศตอนเช้าไม่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะเบิ่งแต่บรรยากาศจะฝ่าเบียเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหมอกบ่คะ เตรียมตัวทำงานแล้วพี่น้อง เอาเบี้ยแตงโมไม่พี่ให้น้องเบิ่งเห็นบ่คะ ที่ยายอ้อยแกะเม็ดมือนั่นล่ะ งามบ่คะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้ปลูกแล้ว มื้ออื่นก็ปลูกแล้วค่ะพี่น้อง เบี้ยแตง งามอยู่ค่ะพี่น้อง เพาะไว้หลายเด้ค่ะเห็นบ่ค่ะ จักร้อย สามร้อยกว่าถาดค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้ปลูกแล้วมื้ออื่นก็ได้ปลูกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมล็ดแตงแดงค่ะ แตงแดงไร้เม็ดค่ะพี่น้อง แต่สีงามแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ยอดที่สองที่สามเกิดขึ้นมากับปลูกลงดินเลยค่ะพี่น้อง ต้องทาโดนหรอกค่ะมันน่าในเก็บเนาะค่ะเนาะ มาค่ะหมอก ว่านฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้ามากก็เลยมีหมอกหนาจักหน่อย คุณเห็นบ่คะ แตงที่เฮาเพาะไว้หลายดีค่ะพี่น้อง สามร้อยกว่าถาดเกือบสี่ร้อยพุ่นละค่ะพี่น้อง แตงแดง นี่เบี้ยแตงเหลืองค่ะพี่น้อง โอเด้งแตงเหลืองแตงสีเหลืองค่ะพี่น้อง ปลูกไว้เอาไว้ เอาดอกไปผสมพันธุ์กับ แตงแดงเนาะค่ะเนาะ แตงเหลืองนี่เก็บไว้เก็บดอกพี่น้อง เก็บดอกเพื่อไปที่ผสมพันธุ์ของกับ แตงแดงค่ะ ให้มันลูกโตให้มันไหลเมล็ด เห็นบ่คะแตงแตงของเฮา ยาวอาดลาดเลยพี่น้องเอ้ย พื้นที่เฮาก็หลายอยู่ดอกพี่น้องประมาณ แปดสิบเก้าสิบไร่นี่แหละค่ะ หมอกตอนเช้า สวยงามบ่พี่น้อง ฝนตกหมู่บ้านนี่ มื้อนี้ก็เลยมีหมอก สำนีเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศตอนเช้าๆไม่พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆว่ามันบรรยากาศดีส่ำใดมาเลเซียพี่น้อง ไม่ค่อยได้ลงคลิปดอกค่ะ <laughs> ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ